เป็นยังไงคะได้ขึ้นรถที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้ว
โอ้ยความรู้สึกแบบมัน ขนลุกมากเลย เดี๋ยว
ทำไมอะ
ที่แบบเออได้มานั่งรถในฝันดุดันไม่เกรงใจใครอีซูซุแรปเตอร์ <laughs> พอแล้ว เรามาแล้วเราต้องพูดประโยคนี้ครับดุดันไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Nabard Now นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปงาน Motor Expo ซึ่งเป็นงานรถยนต์นะครับ ที่เขาจะเปิดตัวรถยนต์คันใหม่ หรือรวมรถทุกยี่ห้อเลยอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งผมก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ หรือไม่ก็อยากจะพาทุกคนไปดู รถในฝันของผมที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ วันนี้ เราก็จะมี น้องหนึ่งคนนะครับที่จะไปด้วยนะฮะซึ่งน้องก็พักอยู่ที่นี้แหละ ก็เลยแบบชวนน้องไปด้วย อาจจะคุ้นหน้าน้องนะครับ ที่เคยออกคลิปในช่องของผมนะครับ เป็นคลิปเต้นในวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งโอ้โห นานมากคลิปนั้นประมาณประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ Impact Arena Impact เมืองทองธานี
Challenge
Impact Avenger
Challenger
Challenger <laughs> ครับเราพูดหมดเลยครับเพราะว่ามันมันอยู่ติดกันเลยทางนั้นจะเป็น Impact อะไรนะ
เอ่ออะไรนะปะ
Arena ใช่ทางนี้จะเป็น Ranger
อ๋ออันนั้น
ฮะ
คอนเสิร์ต เอ็น ซี ที
อ๋อ เอ็น ซี ที เฮ้ยรู้จักป่ะที่ร้องเพลงไก่จ๋าใช่ไหมไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนั้นสายัน <laughs> เก่ามากเก่ามาก
เอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เออเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อนแล้วก็เข้างาน
Okay.
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังดีกว่าบรรยากาศ เออหือ
เอ็นซี ที อ่ะ
ใหญ่มากเลย ตรงนี้ทางเข้า ตอนนี้นะครับเราได้บัตรมาแล้วสองใบ เราจะเข้าไปดูรถนะฮะตอนนี้เราอยู่ภายในงานแล้วซึ่งคนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากเลย เพราะว่าเขามาดูคอนเสิร์ตครับตรงนี้เขาเดินผ่านเฉยๆเขาไม่มาดูรถ <laughs> ไปเรื่อยแล้ว แต่ตอนนี้ว่าไม่รู้ว่าเราจะเข้าตรงไหนสวัสดีก่อนละ อันนี้ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่บอก
เจ อาร์ น้อง เจ อาร์ ครับ
เจ อาร์ โอ้
น้อง เจ อาร์
ไม่แล้วพี่ก็เรียกกันติดอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เราจะเดินสำรวจงานก่อนนะครับเพราะว่าเรา จะไปดูรถในฝันของผมนะครับซึ่งจะเป็นรถเข็นนะรถในฝันของผม
นี่นี่นี่ก็ว่าจะออกสักคันขี่ไปมอเหมือนกัน
<laughs> บี บี เอ็ม ใช่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ไหม
จักรยาน
<laughs> โอ้โหทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างในงานแล้ว งานใหญ่มากเลย ตรงนี้จะเป็นบูธรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ งานใหญ่มาก เป้าหมายของเรานะครับเราจะดูเราจะมาดูพริตตี้นะฮะเป้าหมายสุดๆของเรา
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่มุ่งซะแล้ว เปปป้า ไม่ใช่ โอ้ฝั่งนั้นเหรอเปปป้า <laughs> เออ
ใช่เรา นี่เราจะมาดูนั้นฟอร์ด
ใช่ใช่เรามาดูดุดัน ไม่เกรงใจใครอีซูซุแรปเตอร์ <laughs> โอ้ฟอร์ดเหรอ
ทั้งในแบบสปอร์ต ขอเชิญทุกท่านพบกับ
เรามาอยู่ที่บูธของ Honda นะครับ นี่ครับรถคันใหม่ที่เปิดตัวนะครับ Civic นะครับ Civic Type R นะครับ สวยมาก ตัวจริงสวยมากเลย ตัวจริงสวยมาก รอบคัน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปนั่งข้างในหรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็นข้างๆนะครับ สวยมาก คือ
ศูนย์ลิตร
ตอนนี้นะครับเราก็จะขึ้นรถแล้ว
ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมถึงยี่สิบสี่จุดสี่
เราจะกลับบ้านแล้ว
กิโลเมตรต่อลิตร อัตราแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์หรูหราแบบ แอล อี ดี เหนือระดับกับซันรูฟได้ระบบ
ไปก่อนนะ
One Touch และล้ออัลลอยขนาด
กลับบ้านแล้ว
สิบแปดนิ้ว
ไปกับใครอ่ะ
พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing และ Honda Accord ยังมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Direct Injection วี เทค Turbo ขุมพลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เร่งแรงดันใจ ด้วยแรงบิดสองร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตร
สวยมากเลย นั่งสบายมาก
อัตราการประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มอบสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง และอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดีไซน์สปอร์ตพร้อมไฟตัดหมอกข้างหน้า แบบ แอล อีดี
Honda Civic
และท่อไอเสียคู่ใช้รถยนต์
ไป
อ่ะ
Honda รุ่น
ค่ะกลับบ้าน
ไปพวกเรา
เก่าๆ โดยเฉพาะผู้ที่ซื้อรถมือสอง
ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
ที่ผลิตและจำหน่ายรุ่นปี
จะไปไหนดีก่อนกลับบ้าน
คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดถึง
ไปกินข้าวก่อน
สองพันสิบสี่
อ่าไปกินข้าวก่อน
ขอให้ท่านเข้าไปเช็คว่ารถของท่าน
สวยมากเลยตัวนี้จะเป็น Honda Civic
และเปลี่ยนชิ้นส่วนในถุงลมหรือ ไม่
E อี แอล นะครับ อี แอล บวก
โดยท่านสามารถนำหมายเลขกระถังของท่านเข้าขาย
ซึ่งเป็นรถประหยัดพลังงานนะครับถ้าถ้าข้างหลังจะเป็นตัวท็อปตัวอาร์
สามารถนำรถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์รับบริการ Honda ทั่วประเทศ
เอส นะครับ โอ้เป็นรับบทเซลล์แล้วหนึ่ง
เออขายของว่ะ
ไอ้เขาเมื่อกี้ที่บูธ Honda คือคนเยอะมาก คนเยอะไม่ไม่ใช่คนธรรมดานะเซลล์อะเซลล์เยอะมากอะทุกที่เลย <laughs> ทุกทุกรุ่นเลย ตอนนี้เราก็จะมาดู Lambo นะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวผมไปขายควายที่บ้านเดี๋ยวจะมาซื้อฮะคันนี้สวยมากเลย ผมจะเอาไปขนฟาง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปบูธ Porsche นะครับ
อยู่นี่
Porsche Dynamic Light System
ทางนี้ก็จะเป็นบูธ Porsche นะครับ
คอนโซลกลางใหม่ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด
สวยมากเลยนะครับ
รถเหรอ
สิบจุดเก้า นิ้ว
พิธี
สำหรับสีตัวถังภายนอก มีเฉดสีใหม่ให้เลือก
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ศูนย์ Ford Ranger Raptor อือหือดุดันมาก <laughs> เยอะเยอะมากเลย เซลล์อะเยอะมากเลยเซลล์ แทบจะเดินชนกันตายแล้วตอนเนี้ย <laughs> เรามาแล้วเราต้องพูดประโยคนี้ครับดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger เห็นไหม
แรปเตอร์ด้วย
Raptor หรือ Raptor <laughs> อยากได้เลย อยากได้เลยนี่เครื่องนี้ถูกมากเลย สองพัน เครื่องเออเฮ้ย
สามพัน
ตัวนี้เครื่อง สามพัน ถูกมาก ฝั่งนั้นจะเป็น สองพัน <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่รถในฝันของผมที่อยากได้มากเลย ซึ่งสวยมาก ต้องบอกเลยว่าสวยมาก เป็นรถในฝันของผมเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เลยนะครับ สวยมากเลย บี เอ็ม Series สาม
เป็นยังไงคะ ได้ขึ้นรถที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้ว
โอ้ย ความรู้สึกแบบมัน ขนลุกมากเลย เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ที่แบบเออได้มานั่งรถในฝัน แล้วก็แบบ
อ๋อ
ไม่เคยคิดว่าจะได้มานั่งจะต้องไหม เดี๋ยวถอดแมสก่อน เดี๋ยวบันทึกหน้าก่อน โอเค อยู่ในอยู่ในเฟรมครับ
เออ
นี่คือแบบเป็นรถในฝันของผมเลยที่แบบ
เอาเอาหน้าเอาหน้าโชว์กับตา
ชอบมากเลย สวยมากครับ อือหือ ดูดิแบบ อือหือ อยากได้ เนี่ย สักวัน สักวันเดี๋ยวผมจะมาออกนะครับ ไม่รู้วันไหนนะ ตอนนี้หาเงินก่อน <laughs> สวยมากเลย สุดๆไปเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ของซีรีส์ M ครับ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวมานะครับ สวยมาก จอสวยมากเลย ดูดิ สัมผัส Ford Ranger Raptor ไม่ใช่ดิ
เฮ้
<laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร บี เอ็ม ดับเบิลยู ดุดันไม่เกรงใจใคร บี เอ็ม ดับเบิลยู
ปิดปิดปิด เป็นไรครับ
เอออยากจะบอกว่ารถสวยมากเลย
โอ้โห มันดีมาก
ดูสิ อื้อหือ นี่สีนี้แหละ สีขาวเป็นสีโปรดเลย ชอบสีนี้เลย
โคตรดี
สุดๆเลย สวยมาก อืม ถ้าได้เป็นเจ้าของเนี่ย ร้องไห้เลย เงียบมากเลยเมื่อกี้ปิด ปิดปุ๊บเงียบเลยอะแบบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามาเห็นไหม ดูดิ
เออโคตรดีเอ้ย
เงียบกริบเลยอะแบบ
มีอันนี้ด้วย
ดูสิเออเออมีซันรูฟด้วยอะ
ซันรูฟ
สวยมากเลยดูดิ อือหือ
เนี่ย
เป็นรถในฝันเลย คันนี้ เอ้ยคันนี้เหมือนกันคันนั้นเหมือนกันในคนคันว่าคันนี้ ยี่ห้อนี้แหละ
คล้ายๆกัน
รุ่นนี้เลยเป็นรถในฝันของผมเลย
นี่ค่ะ
ซึ่ง ไม่คิดว่าเราจะได้มานั่งคันจริงนะครับ เมื่อก่อนว่า เมื่อก่อนจะนั่งหรือเปล่าแบบคิดแล้วคิดอีกว่าไม่กล้ามาเข้ามานั่ง แต่เห็นคนมานั่งก็เลย มามานั่งด้วยดีกว่า มีคนเปิดแล้วก็เลยตามเลยอะ
โอ้โหดูดิ
อืม แบบดูดิ มีกล้องรอบคันเลยอะดูดิ มองเห็นรอบคันเลย
เป็นเซลล์นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีที่แบบหมุนด้วยอ่ะดูดิ มันมีแบบกลไกมันจับมือแล้วเราจะหมุนสั่งการอะอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แบบโอ้สวยมากเลยตัวนี้จะเป็นรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล ไอ ใช่ไหม แอล ไอ เอ็ม Sport นะครับมันจะกว้างกว่ารุ่นซีรีส์สามปกตินะครับ แต่ฝั่งที่เรานั่งเมื่อกี้คือเป็นซีรีส์สามที่เป็นตัวที่เปิดใหม่เลย
โอ้
สวยมากสวยเหมือนกันครับแต่จอมันยาวมากเลยไอไอที่ที่เราดูไปเมื่อกี้ครับแต่ตัวนี้ก็ อาจจะไม่เหมือนกันแต่ สุดๆเลยดุดันไม่เกรงใจใคร บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่จบไม่สิ้นครับ
เจ้าของรถคันนี้นะคะ
ตื่นเต้นมากเลย ดีใจสุดๆเลยวันนี้คือได้มานั่งรถในฝันของตัวเองความรู้สึกแบบ เหมือนเหมือนเด็กได้เกิด <laughs> ร้องไห้ ดีใจมากเลยนี่คือจุดประสงค์ของการมาในวันนี้คือได้มานั่งรถในฝันของตัวเองครับ ไปไปเมื่อไปดีกว่า